สวัสดีครับผมวันนี้ตามข่าวพี่ BieTheSKA นะครับ แกโดนแฮ็กYouTube นะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำเรื่องนะครับ ขอช่องคืนอยู่นะครับ แต่ว่าน่าจะต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ ซึ่ง วิธีป้องกันความเสี่ยงที่สุดนะครับ ใครที่ทำ YouTube นะครับ ผมแนะนำให้ เข้าไปที่โหมดตั้งค่าแบบยืนยันตัวตน 2 ขั้นตอนนะครับ ให้มันผ่านมือถือของเรานะครับ เพื่อป้องกันความปลอดภัย 2 ชั้นนะครับใครยังไม่ได้ทำนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเข้าไปที่ Google ก่อนนะครับไปเลยครับ กดเข้าไปเลยครับ Google โอเคครับ เราเปิดมาที่หน้านี้นะครับ ด้านบนขวานะครับ ก็จะเป็นช่อง YouTube แล้วก็อีเมลของเรานะครับ ให้กดเข้าไปครับ แล้วก็ไปที่คำสั่งจัดการบัญชี Google นะครับ กดเข้าไปเลย ทีนี้ครับเลื่อนไปครับ มันจะใช้คำว่าความปลอดภัยนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆ กดเข้าไปครับที่ความปลอดภัยนะ แล้วก็การยืนยันแบบ 2 ขั้นตอนนะครับ เพื่อนๆก็กดเปิดนะครับ ตอนนี้มันปิดอยู่ เปิดเลยครับ พอเปิดปุ๊บ มันก็จะให้เราเนี่ยครับ อ่านข้อมูลแล้วก็เนี่ยครับ เริ่มต้นใช้งานครับ กดเข้าไปเลย เริ่มต้นใช้งานนะครับ ทีนี้เขาก็จะให้เราป้องกันรหัสผ่านนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ แล้วก็กด next แล้วก็ใส่เบอร์นะครับอันนี้ผมพูดคร่าวๆแล้วกันนะครับ แค่นั้นเองครับ ก็จะเป็นการยืนยันตัวตนนะครับ เวลาเราล็อกอินเข้าYouTube หรือว่าเมลนะครับ มันก็จะเด้งข้อความมาในมือถือนะครับ ว่าอันนี้ใช้เครื่องเราหรือเปล่านะครับ เพื่อป้องกัน มิจฉาชีพนะครับ แล้วก็ คนที่ส่วนใหญ่จะโดนก็คือส่วนใหญ่จะส่งเมลมาครับ เมลมาแบบ สมมติเนียนๆมาจ้างงานเราแบบนี้แล้วก็ แปะลิงก์ Google Drive ครับให้เราติดตั้งนะครับ พอเราติดตั้งปุ๊บไอ้ตรงนี้แหละ เราจะโดนและ ทางที่ดีนะครับ ถ้าพวกมิจฉาชีพส่งอีเมลมาก็ไม่ต้องเปิดไฟล์ครับ ไม่ต้องเปิดไฟล์ ไม่ต้องดาวน์โหลดอะไรทั้งนั้นครับ เพราะว่าแม่งน่ากลัวนะครับ ไม่รู้ว่า ดีหรือร้ายครับ คนดีหรือคนเลวแม่งเยอะแยะไปหมดนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับคร่าวๆนะ เข้าไปที่การตั้งค่าแล้วก็เลือก ยืนยันตัวตน2ครั้งแล้วก็ใส่เบอร์นะครับใส่เบอร์ใส่รหัสให้เรียบร้อยแค่นั้นเองครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ครับ ฝากติดตามด้วยครับ